เฮ้อวันนี้อากาศดีจริงเลย เราเนี่ยก็ติดคุกมาตั้ง 50 ปีแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดครบรอบ 40 ปีของเรา แหกคุกดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเรา เราอายุ 40 แล้วเราติดคุก 50 ปีได้ยังไงวะเนี่ย มันจะต้องมีอะไรผิดพลาด ถ้าเกิดว่าเราอายุ 40 แล้วเราจะมาติดคุก 50 ปีได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจแหกคุกผิดพลาดขึ้นมา รับรองว่าไอ้โทษที่เราจะโดนหลังจากถูกจับได้ว่าเราเนี่ยแหกคุกมันจะต้องเป็นจำคุกตลอดชีวิตอย่างแน่นอน เราจะต้องทำให้สำเร็จอะไรครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับสำหรับแมพที่มีชื่อว่า Brookhaven นะครับวันนี้เนี่ยอุ้ยเป็นไงรับบทมาเป็นแบบว่านักโทษโอ้โหค่อนข้างที่จะแบบว่านักเลงนะ <laughs> นักเลงจัดเลยดูจากท่ายืนแล้วเป็นไงเป็นไงดูนักเลงจัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เหมือนนักเลงละเริ่มไม่ใช่ละ <laughs> เมื่อกี้ยังเป็นนักเลงอยู่เลยเป็นไงหน้าตาสุดจะหล่อเข้มนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพากันมาแหกคุกเว้ยเพื่อที่จะไปปล้นบ้านคนเว้ยพอเราปล้นบ้านได้เงินเยอะๆเราก็จะหนีออกนอกประเทศโอ้โหอย่าหาลอกเลียนแบบ <laughs> ชั่วขนาดนี้โอเคขั้นแรกในการแหกคุกเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์นะที่จำเป็นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ขุดนี่ผมได้มาแล้วนี่ก็คือพลั่วที่ผมเนี่ยจะใช้ในการหนีก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องขุดโถส้วมนะครับตรงนี้แล้วก็มุดออกไปทางท่อโถส้วมเว้ยเป็นไงดูหนังมาเยอะหนังแหกคุกเนี่ยผมดูมาเยอะโอเคเริ่มกันเลย หมดแรงไปไหนไม่ได้เลย <laughs> หมดแรงไปไหนไม่ได้เลยโอเคงั้นผมคิดว่าเราจะต้องออกไปทางประตูหลักตรงนี้อย่างแน่นอนไหนมาดูซิไอ้ประตูตรงนี้มันแหกยังไง หรือว่าจะกดปุ่มนี่ไงมันแหกคุกง่ายจริงๆเลยสมัยนี้ตำรวจก็ไม่อยู่สักคนในโรงพักโอ้โหแถมมีปืนให้เราด้วยนี่ไง เป็นไงได้ปืนด้วย <laughs> แหกคุกแถมได้ปืนด้วยข้างหลังโรงพักมีอะไรไหมโอ้ไม่มีผมไม่ค่อยได้มาเล่นในแถวโรงพักด้วยผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเนี้ยโอ้โหไม่มีตำรวจเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขอยศได้ไหมขอยศตำรวจโอ้โหได้ด้วย <laughs> โอ้โหขโมยตราตำรวจในการขอเข้าบ้านคนนะครับแบบนี้เรามาปรับตัวละครให้มันเล็กๆไหมเนี่ยปรับให้มันเล็กๆดีกว่ามันจะได้แบบว่าเข้าบ้านคนได้อย่าง easy นะครับแล้วก็หยิบของที่มันจำเป็นในการแฮ็กเข้าบ้านคนนั่นก็คือเตียงนอนนี่ได้มาแล้วเตียงนอนนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอุปกรณ์ที่โจรจำเป็นต้องมีนั่นก็คือระเบิดในการปล้นโอเควันนี้เราเนี่ยจะไปป่วนแบบสุดๆไปเลย ไหนดูซิบ้านหลังนี้มีใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเขาล็อกบ้านไหมไม่ล็อกอย่างนี้ขอเข้าไปได้ไหม <laughs> ตัวเล็กดันประตูได้ไหมเนี่ยฮึบฮึบโอเคยิงมีใครกลัวเราไหมเราเป็นนักโทษแหกคุกเราเป็นนักโทษแหกคุกนะยิงโอเคเขาตาย <laughs> ถือว่า roleplay ได้สมจริงตายไปยิงยิงยิงอย่างนี้ เป็นไงล่ะโดนโจรไงแล้วเราก็ขึ้นไปปล้นบ้านเว้ยพอยิงเจ้าของบ้านตายแล้วถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้บ้านหลังนี้นะครับตู้เซฟมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้โอเคจำได้ละจำได้ละตรงนี้จะมีสวิตช์ลับใช่ไหมตรงนี้นี่ไงพอคลิกเข้าไปปุ๊บอย่างนี้เอาเขาจะอุ้มเราเหรอเฮ้ยไม่ให้อุ้มเราเป็นโจรเราเป็นโจรนี่คือการปล้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น เรียบร้อยตามระเบียบ <laughs> โดนเตะออกจากบ้านละเฮ้ยผมเจอบ้านที่มีคนแล้วก็คือตรงนี้กดเปิดไปโอเคเพื่อนเย้สวัสดีสวัสดีเฮ้ยเขาล็อกประตูโอเคแต่เราเข้าทันแล้วก็ บอกงี้ขู่ไงขู่ปั๊บนี่พิมพ์ไปยกมือขึ้น ยกมือขึ้นไม่งั้นตายนะเพื่อนยกมือยกมือนี่คือการปล้นนี่ไง <laughs> นี่ไงโอ้โจรคนลูกกระจอกเลยผมคิดว่าที่เขาเตะเราออกจากบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่าหน้าตาผมยังไม่น่ากลัวสินะผมก็คิดว่าผมแต่งตัวน่ากลัวแล้วนะไหนดูซิมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยดูเป็นโจรมากกว่านี้ไหมกระเป๋าเป็นไง เนี่ยอาวุธดาบอเมริกัน <laughs> ดาบอเมริกันไม่เอาโจรแบบนี้มันดูบ้องแบ๊วเกินอันนี้เป็นไงผ้าคลุมโอ้โหโคตรโจร <laughs> โคตรโจรเลยนี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการแปลงโฉมให้กับตัวเองแล้วนะครับกลายเป็นมหาโจรที่ดูหน้าตาเนี่ยเข้มแล้วก็โหดใครเห็นเนี่ยจะเป็นต้องแบบว่ายกมือขึ้นแล้วก็ยอมให้ผมเนี่ยปล้นบ้านอย่างแน่นอนเว้ยพร้อมที่จะดูหรือยัง1 2 3ปั๊บ จึง <laughs> ดึงเลยเป็นแบบนี้โอเค แบบนี้แหละพร้อมมาบอกเลยว่าเขาไปปล้นบ้านใครนะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาน่าจะกลัวเราไหมแต่งตัวแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันอาจจะด่าเลยก็ได้ <laughs> โอเคงั้นเราเนี่ยไปดูบ้านหลังที่เราจะปล้นเลยดีกว่านี่ไงบ้านหลังที่เราโดนแบนใช่ไหมหลังนี้หลังแรกแล้วก็หลังสองโอ้โหโดนแบนสองหลังเลยหลังนี้เป็นไงมีใครอยู่เปล่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่เนี่ยผมจะแฮ็กเข้าบ้านคุณแล้วนะเนี่ยวางอย่างนี้เนี่ยการเป็นโจรที่ดีก็คือเป็นการปล้นแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะเว้ยแล้วก็ไอพฤติกรรมในคลิปนี้นะครับน้องๆก็อย่าไปหาลอกเลียนแบบนะครับมันไม่ดีนะครับตั้งใจทำงานสุจริตดีกว่าดูเพื่อความแก้เครียดเว้ยดูแบบชิวๆเนี่ยวางระเบิดไปเลยนี่แบบนี้ระเบิด โอ้รู้สึกมีโอ้โหรู้สึกมีความสุขจริงๆเลยเวลาได้ปล้นบ้านคนเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมน่าจะใช่แฮะเจ้าของบ้านอ้าวเห็นไหมพอผมปล้นปุ๊บบ้านก็ถูกทำลายไม่งั้นก็โดนรื้อทิ้งไม่งั้นก็โดนแบนแค่นั้นแหละ <laughs> ทำไมวะผมทำอะไรผิดเนี่ยแม่ยังไม่น่ามาถามอีกว่าผมทำอะไรผิดก็ไปปล้นบ้านเขาไง <laughs> ปล้นบ้านเขาไงเขาถึงแบนเนี่ยเฮ้ยบ้านหลังนี้ปลดแบนแล้วบ้านหลังนี้ปลดแบนแล้วโอ้โหโหมีคนอยู่ด้วยอย่างนี้ต้องเคาะประตูเว้ย นี่ไงเปิดประตูแล้วรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะให้ผมเข้าบ้านเพราะว่าผมเนี่ยแต่งตัวดูดีไงดูดิดูดิไหนลองทักทายหน่อยสิอุ้ยแมวไม่ถือเงิน <laughs> ไหนไปลองทักทายหน่อยสิเฮ้หวัดดีหวัดดีเป็นไงหวัดดีหวัดดีครับกำลังทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันประมาณ3คนนะครับถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวเพราะว่าผมเนี่ยเป็น เฮ้อให้โม้หน่อย <laughs> โดนเตะอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยแดงแดงกี่หลังแล้วเนี่ยไหนดูซิโอ้โหแดง3หลังเกินไป <laughs> กะไม่ให้เล่นเลยเหรอหน้าตาเรามันโหดตรงไหนวะถามจริงเนี่ยมันไม่มีความโหดเลยเว้ยเฮ้ยผมเจอกลุ่มคนแล้วนี่ <laughs> กดไปเลยเนี่ยยกมือขึ้นนี่นี่นี่ยิงยิงคู่เลยเนี่ยยิงยิงให้หมด <laughs> ยกมือขึ้นไม่มีใครยกเลยเหรอเฮ้ยไม่มีใครยกเลย ยิงยิงยิง ยกมือที <laughs> เฮ้ยไม่มีใครยกเลยเหรอโอเคงั้นเราเนี่ยทำการวิ่งเข้าบ้านเขาเนี่ยเพื่อเรียกร้องความสนใจเผื่อเขาเนี่ยจะแบบว่าแบนเอ้ยอันนี้คนเหรอยกมือขึ้น <laughs> ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เร็วๆเข้าไม่งั้นตายนะไม่งั้นตายนี่คือการปล้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นพิมพ์อะไรน่ะอ่านไม่ออก <laughs> พิมพ์อะไรอ่ะอ่านไม่ออกเรารีบวิ่งหาตู้เซฟเลยดีกว่าเดี๋ยวตู้เซฟนี้ผมจำได้ว่าน้องๆเนี่ยเคยบอกว่าอยู่ใต้น้ำนะ ในใต้น้ำนี่มันมีตรงไหนบ้างวะเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมโอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ไงตามเส้นทางนี้ไปเลยอย่างนี้ตามไปตามไปโอเคเส้นทางมันวนเป็นวงกลมเหรอ <laughs> ทำไมเส้นทางมันเป็นวงกลมวะเฮ้ยนั่นไงตู้เซฟผมเห็นละเห็นตู้เซฟไหม เหมือนเดิมเรียบร้อยตามระเบียบโดนทำลายบ้าน <laughs> แม่กะไม่ให้ผมปล้นเลยใช่ไหมเนี่ยอุตส่าห์วิ่งหาตู้เซฟตั้งนาน <laughs> มาเจอเหยื่อแล้วเนี่ยคู่ผู้ชายสองคนนี้แต่งตัวเหมือนกันด้วยน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเล่นด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วนี่สร้างบ้านซะด้วยโอเคเราจะไม่แบบว่าทำแบบว่าทำพูดทำจาเลยนะเราจะเงียบเว้ยเงียบแล้วก็ทำท่าเดินเข้าบ้านไปแบบชิวๆเนี่ยแบบว่าไม่วิ่งไม่อะไรแบบชิวๆเฮ้เฮ้หวัดดีเนี่ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีเราทำตัวชิวๆไว้ครับเราจะไม่แบบว่ามีพิรุธอะไรทั้งสิ้นว่าเราเนี่ยเป็นโจรนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาเราเนี่ยจะบ่งบอกแล้วก็ชัดเจนมากว่าเราเนี่ยเป็นโจร <laughs> แต่ว่าเราก็จะทำตัวนิ่งๆไว้นะครับเฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อนไปไปเพื่อนลงไปเลยเพื่อนข้างล่างมีไอติมเพื่อนลงไปกินเลยโคตรเนียน <laughs> โคตรเนียนเฮ้ยไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มีอะไรเพื่อนตรงเนี้ยเราเข้ามานอนเล่นเฉยๆเพื่อนไปโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนแก๊งเราอยู่แล้วเพื่อนเราเป็นรู้จักกันเพื่อนรู้จักกันรู้จักกันเฮ้ยมานี่เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะโอเคเนี่ยเพื่อนกำลังคุยกันเลยยิงยิงยิงอย่างนี้นะครับผมพิมพ์ไม่ได้อะไรว่ากำลังพิมพ์บอกแต่ว่าเพื่อนเขาน็อกไปแล้วโอเคแต่พิมพ์ไม่ได้ <laughs> พิมพ์ไม่ได้แต่ว่าเพื่อนน็อกไปแล้วนี่ไง RIP ยิงเพื่อนไปแล้วก็พิมพ์ RIP ไม่นะเพื่อนตายซะแล้วอายุสั้นจริงๆถามว่าสั้นเพราะใครก็เพราะคนยิงนี่แหละ <laughs> เพราะคนยิงนี่แหละ ส่วนไอ้ตัวนี้เตะเรา <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่น็อกแต่ว่าเตะเราไอ้ตัวนั้นน็อกไปแล้วเดี๋ยวเรายิงแม่คนในเกมนี้เนี่ยไม่รู้สึกแบบว่ามีความ roleplay เลยเหรอเรายิงนายก็ต้องล้มสินายยังแบบว่าไล่เตะแบนเราจากบ้านไม่ได้นะเอาล่ะงั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย